ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
อ่า
แหวนแวววาวเขาเจิดจรัส
โอ้โหอยากให้ถอดเสื้อเหลือเกินนะกลัวร้อนกลัวเอ็นดูน้องน้องร้อนไงเออ
อ๋อ โซฮอสหนึ่งนะจ๊ะหนูจ๋าอ่า
อ่าถัดมาเข้าชิงเหมือนกันจากคุณปูน
ถัดมา ค่ะใครคะเผยค่ะยังไง
ศิลปินหนุ่มแล้วมาที่สาวๆวงนี้จากวงโฟอีฟนั่นเองเล่นใหญ่มากขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อย
ยังไง
สวัสดีค่ะโฟอีฟสวัสดีค่ะ อ่า
สวัสดีจ้ะหนูจ๋ามันยังไงบ้างคะ
พี่ว่าย่อบ้างเมื่อกี้พี่ว่าย่อเนาะเออ
ความรู้สึกเลยค่ะที่เราได้เข้าชิงก็ค่ะยังไงเออสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม ครับเอ่อในฐานะที่เข้าชิง
เออ
มันลุ้นขนาดไหนจ๊ะเด็ก
ใช่
ซ้ายหน่อยค่ะ
ค่ะ
ถึงดิ
เออ
ๆครับ อืม
อ่ะรอดูในงานนะคะปรบมือให้กำลังใจกันไปนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะโฟอี
เชิญ backdrop
ขอบคุณ
อ่า
ที่สองเลยค่ะ
ค่ะ
นะครับอ่าไปแอบเต้นกับน้องๆกันได้นะ เดี๋ยวด้านโน้นมีการถ่ายทงถ่ายภาพกัน